Because you're acting like a volcano, pretending to be my savior. Nothing you do can save us, save us.
หลังๆเนี่ยแบรนด์ลำโพงอย่าง Klipsch ก็เริ่มมาทำลำโพงพกพาแบบจัดเต็มมากๆเลยครับ เพราะปีนี้ปล่อยลำโพงรุ่นใหม่มาเยอะมากๆ ทั้ง Music City Series มี สาม รุ่น สาม ขนาด และ Series Groove ก็มาเปิดตัวก่อนหน้านี้ในรุ่น XXL นะครับ รอบนี้ก็เป็นตัวเล็กนะครับกับ Groove XL ลำโพงพกพาจาก Klipsch ที่ขนาดกลางๆ มากับเสียงที่โดดเด่นตามสไตล์แบรนด์ และการเชื่อมต่อที่จัดเต็มเช่นเคย ส่วนราคาเปิดตัวมาก็ถือว่าโอเคเลยครับ อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ไปชมรีวิวกันเลยครับ ในด้านของภาพรวมนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยรีวิวเจ้า Groove XXL ไป ก็ต้องบอกว่าหน้าตาเนี่ยใกล้เคียงกันมาก ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นการย่อส่วนลงมาเลย ใช้ดีไซน์เป็นตะแกรงลำโพงแบบเหล็กทั้งด้านหน้าและด้านหลัง บริเวณด้านบนก็เป็นแผงควบคุมแบบแตะสัมผัสเหมือนเดิมเลยครับ ส่วนด้านหลังลำโพงจะมาพร้อมกับฝาปิดยาง ภายในก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดลำโพง ช่องเสียบสายออกสำหรับฟังเพลงแบบมีสายนะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบชาร์จลำโพงข้างๆ และช่องสุดท้ายก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี อันนี้ก็เสียบชาร์จเป็น power bank ได้ และถ้าเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบก็สามารถเล่นเพลงในแฟลชไดรฟ์ได้ด้วยครับ มาดูการควบคุมกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็สามารถควบคุมได้แบบสัมผัสเท่านั้น ตัวนี้จะไม่มีรีโมทมาให้แบบรุ่น XXL นะครับ โดยที่บนลำโพงเนี่ยก็จะมีปุ่มใช้งานหลักๆ อย่างปุ่มเปิดปิด ปุ่มบลูทูธ ปุ่มเพิ่มลดเสียง และปุ่ม Utility ที่ทำหน้าที่รับสายวางสายโทรศัพท์ ซึ่งจากที่ลองใช้ดูนะครับ ก็แนะนำว่าควบคุมผ่านมือถือจะเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดในการใช้งานกับตัวนี้ครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้ก็เน้นแบบบลูทูธ อันนี้ทำได้ง่ายมากๆครับ แต่ปุ่มบลูทูธค้างไว้ที่ตัวลำโพงจนไฟเขากระพริบ แล้วเลือกเชื่อมต่อบนอุปกรณ์ของเราได้เลยครับ สำหรับสเปคอื่นๆนะครับ อย่างแบตเตอรี่เนี่ย ตัวนี้ใช้งานได้สูงสุดที่ สิบหก ชั่วโมง และก็มาพร้อมมาตรฐานการกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ก็กันน้ำกระเด็นใส่ได้ แต่ว่าไม่สามารถจุ่มน้ำได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับ เพราะรุ่นใหญ่อย่าง XXL เนี่ยไม่สามารถกันน้ำได้ครับ มาต่อที่สเปคเสียงนะครับ Groove XL ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ Driver Full Range ขนาด สองจุดห้า นิ้ว อันนี้ให้มา สอง ดอกนะครับ แล้วก็จะมี Passive Radiator ขนาด สาม นิ้วให้มา สอง ดอก ทั้งหมดทั้งมวลก็สามารถตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ หกสิบห้า เฮิรตซ์ ไปจนถึง ยี่สิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ แรงขับทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์พีคครับ ก็ถือว่าดังพอสมควรสำหรับขนาดตัวเท่านี้ ยังไงลองไปฟังเนื้อเสียงกันดูครับ
Back in my bag and I ain't gotta brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal. We put the shit in overdrive with no steering wheel. Shorty throw that thing back in a pair of heels, yeah, and she be riding on that thing like a Ferris wheel. Yeah, I love 'em dark skin, brown skin, caramel, you know I had
Because you're acting like a volcano, tending to be my savior. Nothing you do can save us, save us. Because you're acting like a volcano, and
Baby, I just wanna take you home. So lose the grip and make it on your own. Lady, you got a claustrophobic mind.
Look at me, look at you, done, done playing games. Time for changes, make or break now. Drop the act, drop the act, oh.
This rate talk is meaningless. Gonna, cause we fragile like candles in a strong window. Tell me, baby, can I even call you that? The way we
โอเคครับ จากที่ลองฟังกันไปโทนเสียงโดยรวมเนี่ยมีความหนาพอสมควร เสียงร้องจะมีความอุ่นเล็กน้อย ชัดถ้อยชัดคำ เสียดายเล็กน้อยตรงที่เสียงเบสตัวนี้ไม่ได้หนักมาก พอสัมผัสได้ว่าเบสเป็นลูกๆ แต่แรงปะทะมีให้ได้ยินนิดหน่อยเท่านั้นครับ ด้านเสียงสูงก็ใสปานกลาง ไม่ได้ใสมาก เป็นเสียงสูงที่แบบมนๆนะครับ ส่วนเวทีเสียงตัวนี้ก็มีความโปร่งครับ แต่ว่าไม่ได้กว้างมาก มิติเสียงซ้ายขวาค่อนข้างกระชับไม่ได้แยกออกจากกันชัดเจนนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าเสียดายของตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่า Groove XL เนี่ยไม่ได้รองรับการใช้งานกับแอปพลิเคชัน แทนที่จะปรับ อี คิว ตัวนี้ไม่สามารถปรับได้นะครับ โอเคครับ สรุปจบกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาลำโพงพกพาที่เน้นคุณภาพเสียงเป็นหลัก อยากได้ลำโพงที่ดีราคาไม่แรงมาก เน้นใช้งานกันแบบยาวๆนะครับ เจ้า Klipsch Groove XL ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเหมาะสมเลย โดยรวมสอบผ่านหมดเลยครับ ทั้งเรื่องแบตเตอรี่ เรื่องการกันน้ำ รวมไปถึงเรื่องเสียงที่เรามองว่าก็ผ่านฉลุยในงบเท่านี้นะครับ โอเคครับ หากสนใจลำโพงจาก Klipsch Groove XL ตัวนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ บางช่วงก็จัดลดราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับ และยังไงถ้าชอบคลิปเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Mercular ด้วยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมครับ แกดเจิตที่ใช่ ยังไงก็ Mercular แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ